ข่าวที่น่าตื่นเต้นยินดี มีมาให้เห็นแล้วนะครับ ช้างโขลงเย็นวันนี้ วันที่ 31 มกราคม 2569 นะครับ บ่ายแก่ๆ แก่มากๆด้วยนะครับ จนใกล้หมดเวลาทำการ เรามุ่งหน้ากลับบ้าน จึงได้มาเจอโขลงนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดี นานๆทีโขลงนี้จะขึ้นเขานะครับ เราได้มา แม้ว่าจะไม่นานนักนะครับ เพราะว่าช้างยังไม่เดิน มาเดินหลังจากที่เรากลับนะครับ จึงได้ภาพมาไม่ไหว แต่ก็นับว่าชื่นใจสุดๆนะครับ เพราะว่าช้างป่าโขลงนี้ นานทีปีหนนะครับ และก็มาพร้อมกับข่าวดี ป๋านวลวนาดีของเราก็ขึ้นเขามาแล้วด้วยนะครับ นี่คือวินาทีแรกที่ช่างภาพเรามาถึงนะครับ กล้องยังสั่นไปสั่นมา ไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับ เราให้ท่านผู้ชมดูว่าหวั่นไหวขนาดไหนนะครับ เราไม่อยากจะตัดออกนะครับ อยากบอกให้ท่านผู้ชมดู เวลาซูมไกลๆนะครับ กล้องก็อาจจะหวั่นไหวไปบ้าง พยายามโฟกัสที่ช้างนะครับ แต่บางทีกล้องของเราก็อาจจะไปจับที่ใบไม้ เวลาถ่ายไกลๆก็เป็นแบบนี้นะครับ สถานการณ์บีบบังคับนะครับ ถ้าเราสามารถใช้ขาตั้งกล้อง จัดเต็มๆ เล็งเต็มๆ ภาพในเมมก็จะดีกว่านี้นะครับ นี่ดูครับ สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับ แต่ตัวที่จะช่วยบอกเราว่า นี่คือของแม่ชบา คือตัวที่อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวหนึ่งขาโก่งๆนะครับ มีอีกตัวไปบังแล้วนะครับ อาจจะไม่เห็นชัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวด้านหน้าอยู่ช้างป่าที่มีงานะครับ นี่ครับทางซ้ายมือสุดนะครับ เราจะเห็นว่าขาโก่งๆ ตัวนี้นะครับคือที่เรียกว่าแม่ชบาขาโก่งนะครับ ลักษณะของขาชัดเจนนะครับ ขาขวาโก่งๆ เดินก็มีลักษณะค่อนข้างจะผิดปกตินะครับ เข้าใจว่า น่าจะเป็นแม่ชบาแก้วแน่นอนนะครับ ตัวอื่นก็มีขาโก่งอยู่บ้าง แต่ไม่ได้โก่งหนักขนาดเท่ากับตัวนี้นะครับ ส่วนจะเป็นใช่จริงไหม เห็นแค่ข้างหลังแบบนี้ บางทีอาจจะมีช้าง ตัวที่คล้ายกันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่เท่าที่ดูหลายๆเพจและหลายสื่อ ยืนยันคือกันนะครับ ว่าคือโขลงแม่ชบา ภาษาเต็มๆคือ ชบาแก้วขาโก่งแห่งนครนายกนะครับ เป็นที่น่าตื่นเต้นดีใจนะครับ โขลงนี้เราถ่ายเย็นๆ ของเย็นวันที่ 31 มกรานะครับ และกลางคืนวันนี้ ยืนยันว่าแม่ชบาแก้ว ไปถึงทุ่งหญ้าแล้วนะครับ ส่วนพี่ด้วนของเรา ก็ออกจากป่า มุ่งหน้ามาหาแม่ชบาแก้วแบบด่วนๆนะครับ ตอนสักทุ่มสองทุ่ม อยู่แถวชมรมเพื่อน พอตอน 3-4 ทุ่ม ถึงที่ทำการอุทยาน ก็ต้องถือว่ารีบทะยานมาอย่างมากนะครับ
พี่ก้มหน่อยครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่จะ ไปดูช้างป่าเขาใหญ่ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ ตื่นเต้นก็เป็นไปได้ อาจจะเจอช้างพังช้างพลาย มาเดินลายๆอยู่ทุ่งหญ้า สร้างความฮือฮาก็ได้นะครับ ในจังหวะที่เราถ่าย เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องอย่างที่บอกนะครับ รีบลงมาจากรถ ก็ยกสดกันสดๆ ภาพค่อนข้างจะไหว เหตุผลเพราะถ่ายไกลนะครับ และในจังหวะที่โขลงนั้นเข้าไป ก็ยังมีไว้ไหวอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ สองตัวแม่ลูกนะครับ ตอนแรกเรานึกว่าช้างเข้าไปหมดแล้ว ก็ตั้งใจที่จะขับรถกลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวจะ บางฮะบางฮะ
ช้างอยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงอาจารย์
เราเลยได้แต่ด้านหลังนะครับ
ก้ม
กำลังจะมุ่งไปด้านหน้า สองแม่ลูกนี้ก็ออกมานะครับ นี่เดินไปแล้วนะครับ ก็ไปสมทบกับโขลง ตอนแรกเราไม่ได้นับว่ามีกี่ตัวนะครับ โขลงใหญ่เมื่อสักครู่ ดูแล้วน่าจะมี10 บวกนะครับ รวมกับ2ตัวนี้ไปด้วย และที่สำคัญไปกว่านี้นะครับ หลังจาก2ตัวนี้เข้าไป ช่างภาพของเราก็ไปอยู่ด้านหน้า คิดว่าจะออกมาอีกนะครับ ไหนได้นะครับ กลายเป็นว่าอีกโขลงหนึ่งนะครับ มุ่งหน้ามาจากทางขวามือ ตัดมาทางซ้ายมือนะครับ น่าจะมาสมทบกับแม่ชบาแก้ว โขลงนี้น่าจะเป็นโขลงเดียวกันนะครับ รวมสองโขลงย่อย 20 บวกน่าจะมีนะครับ ที่สำคัญ พรุ่งนี้ไปลุ้นปลาด้วนวนาลีกันนะครับ
บอกแล้วว่ามี เชื่อยัง แล้วไปยืนกันอยู่นั้น ตอนแรกเรียกมาไม่มานะ